5 ท่าดีใจที่แฟนบอลจำไม่ลืม คนแรก อันเดร อาชาวิน กับท่าชู 4 นิ้วของเขา มาจากการแข่งขันระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลในปี 2009 เกมนั้นอาชาวินซัดคนเดียวไป 4 ประตู ลูกแรกในนาทีที่ 36 ลูกที่ 2 ในนาทีที่ 67 ส่วนลูกที่ 3 ใช้เวลาเพียง 3 นาทีต่อจากนั้นในนาทีที่ 70 และลูกที่ 4 ลูกสุดท้ายในนาทีที่ 90 อาร์เซนอลเสมอกับลิเวอร์พูลในเกมนั้นไป 4-4 ทำเอาแฟนบอลที่ได้ดูเกมนั้นจำติดตากับท่าดีใจชู 4 นิ้วของเขา ต่อไปคนที่ 2 เอ็มมานูเอล อเดบายอร์ กับท่าวิ่งไม่คิดชีวิตของเขา มาจากการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลในปี 2009 เขาเป็นกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้น ในตอนนั้นเขาเพิ่งถูกอาร์เซนอลขายให้กับแมนซิตี้ มันเป็นการพบกับต้นสังกัดเก่าของเขา และเขาก็ทำประตูทีมเก่าของเขาได้ด้วยลูกโหม่งในนาทีที่ 80 มันเป็นประตูปิดฝาโลงให้แมนซิตี้นำเหนืออาร์เซนอล 3-1 และเขาก็เริ่มที่จะดีใจด้วยการวิ่ง วิ่งจากอีกมุมของสนามไปอีกมุมของสนาม ไปดีใจแบบสไลด์เข่าต่อหน้าแฟนบอลอาร์เซนอล ทำเอาแฟนบอลอาร์เซนอลไม่พอใจอย่างมาก และจากการดีใจในครั้งนั้นทำให้เขาโดนใบเหลือง และสมาคมฟุตบอลอังกฤษปรับเงินไปอีก 25,000 ปอนด์ และถูกแบนอีก 2 นัด ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมครับ คนที่ 3 เมสซี่ กับท่าจูบรองเท้าของเขา มาจากเกมระหว่างบาร์เซโลนาพบกับแมนยูไนเต็ดในนัดชิงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2009 ชาบี้ เฮอร์นันเดสวิ่งขึ้นมาทางด้านขวาของสนาม และชิปบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ เมสซี่ซึ่งไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องการโหม่ง กระโดดขึ้นไปโหม่งบอลที่ลอยอยู่กลางอากาศที่สูงเกือบ 3 เมตร เปลี่ยนทางบอลผ่านมือเอ็ดวิน แฟนเดอร์ซาร์ผู้รักษาประตูมือกาวของยูไนเต็ดเข้าไปในนาทีที่ 70 เมสซี่ล้มลงกับพื้น รองเท้าสตั๊ดของเขาหลุดข้างหนึ่ง เขาหยิบรองเท้าขึ้นมาแล้ววิ่งไปดีใจด้วยการจูบ และนั่นเป็นหนึ่งในประตูโปรดของเมสซี่ คนที่ 4 มาริโอ บาโลเตลลี่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเกรียน คนนี้จะไม่มีไม่ได้ มาจากเกมดาร์บี้แมตช์ระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขายิงประตูขึ้นนำให้กับแมนซิตี้ได้ในนาทีที่ 22 แต่แทนที่จะวิ่งดีใจเหมือนคนอื่นทั่วไป เขากลับยืนทำหน้านิ่งเป็นหินเฉยๆที่หน้าประตู เขาเปิดเสื้อขึ้นเพื่อโชว์เสื้อตัวในที่มีข้อความว่า Why away me ทำให้เป็นมีมตลอดกาล และคนที่ 5 กุน อาเกโร เหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 2012 ในวันสุดท้ายของฤดูกาล เป็นการชิงแชมป์ระหว่าง 2 ทีมคู่ปรับร่วมเมือง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนั้นเป็นการแข่งขันนัดสุดท้าย และเป็นการแข่งเพื่อชิงแชมป์แต่อยู่คนละสนาม โดยซิตี้เจอกับควีนปาร์คและแมนยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์ เริ่มเกมแมนซิตี้ขึ้นนำแมนยูก่อนด้วยผลประตูได้เสีย แต่ยูไนเต็ดก็ขึ้นนำซันเดอร์แลนด์ที่สนามสเตเดียมออฟไลท์และออกนำไปก่อน ก่อนที่ซิตี้จะกลับมาขึ้นนำอีกครั้ง จากประตูของปาโบ ซาบาเลตา ทั้งสองทีมนำ 1-0 ในครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มมาเพียงไม่นาน ควีนปาร์คตีเสมอได้ในนาทีที่ 48 และเหมือนว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะตกเป็นของแมนยู เมื่อควีนปาร์คพลิกขึ้นนำในนาทีที่ 66 ทำให้ซิตี้ตกเป็นรองอีกครั้ง ห่างออกไปประมาณ 220 กิโลเมตร ในเมืองซันเดอร์แลนด์ แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้ฉลองชัยชนะ ขณะที่นักเตะรออยู่ในสนามเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการมอบถ้วย แต่ที่แมนเชสเตอร์ เอดิน เชโกยิงประตูตีเสมอได้ในนาทีที่ 91 ทำให้ซิตี้มีความหวังขึ้นมา ยูไนเต็ดเหลือเวลาไม่ถึง 100 วินาทีก็จะคว้าแชมป์ได้แล้ว แต่เมื่อมาริโอ บาโลเตลลี่ส่งบอลให้กับอาเกโร เขาหลบการสกัดของกองหลัง ก่อนจะซัดเข้าไปตรงตาข่ายในนาทีที่ 93 เขาวิ่งถอดเสื้อไปทั่วสนามเหมือนว่าไม่สนอะไรแล้ว แล้วประตูนั้นช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกสมัยแรกในรอบ 44 ปี และยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแรกของพวกเขาก่อนจะมาถึงยุครุ่งเรืองของพวกเขาในวันนี้